ทำอย่างไรเมื่อสัตว์ที่รักต้องจากไป เมื่อมีการพบก็ต้องมีการจาก วันนี้หมอได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งของน้องแมวนะครับ ที่หมอเป็นแฟนคลับอยู่ เขาก็มีความน่ารักความผูกพันกับเจ้าของ แต่ว่าวันนี้เจ้าของก็มาประกาศนะครับ ว่าน้องได้จากไปแล้วหมอก็ขอแสดงความเสียใจไว้ด้วยนะครับ จากกันไม่ว่าจะด้วยระยะทางหรือว่าการเสียชีวิตจากอายุขัยการเจ็บป่วย หรือแม้แต่อุบัติเหตุ ก็ต้องเกิดขึ้นสักวันหนึ่งนะครับ เราต้องทำใจยอมรับให้ได้ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว การที่เราจะเสียใจหรือว่าแสดงความโศกเศร้าก็เป็น สิ่งธรรมดานะครับ ให้เวลากับความโศกเศร้านิดนึง แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งนะครับ เราต้องผ่านสิ่งนี้ไปให้ได้ โดยการทำกิจกรรมที่ดูแลตัวเอง การทานอาหาร การพักผ่อนให้เพียงพอ รวมถึงการดูแลจิตใจตัวเองนะครับ ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องไปเหมือนกันเนาะ อาจจะมีกลุ่มพูดคุยแสดงความคิดเห็น นอกจากนี้อาจจะทำกิจกรรม เช่นว่าช่วยเหลือสัตว์ สัตว์พิการ สัตว์ที่ด้อยโอกาสทั้งหลาย ในฐานะของการเป็นสัตวแพทย์นะครับ ก็จะมีเจ้าของน้องหมาน้องแมวมาคุยกับหมอพูดถึงความสุขความทุกข์การสูญเสียของเขาให้ฟังอยู่บ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ คิดว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นเพื่อนของเขาเลยนะครับ เวลาเขาสูญเสียสัตว์เลี้ยงของเขาไป ก็ต้องให้เด็กยอมรับความจริงนะครับ แล้วก็ให้เขา ทำสิ่งที่เขาต้องการ เช่นอาจจะมีการเสียใจร้องไห้ มีการทำพิธีฝัง เพื่อให้เขาได้มีเวลาเสียใจทบทวน กับสิ่งเหล่านี้และหยุดไปพักไป พาเขาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับ ในผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะครับ บางคนถึงกับซึมเศร้า ไม่พูดไม่จาเลยนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ อยากฝากไว้สำหรับคนที่จะนำหมานำแมวเข้ามาเลี้ยงใหม่ เราอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ให้เวลาพักช่วงหนึ่ง ให้มีความรู้สึกว่าบ้านเราว่างๆ ไม่มีเขาหรือว่าไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวอื่น เมื่อมีความพร้อมเราค่อยนำเขาเข้ามาเลี้ยงใหม่ เพราะอาจจะทำให้เรารู้สึกยิ่งเศร้าไปกันใหญ่ด้วยนะครับ เพราะเรายังคิดถึงตัวเก่าอยู่และตัวใหม่มาก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ การจะนำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาเลี้ยง ก็พยายามเลือกตัวที่อยากให้เหมือนกับตัวเก่ามากนะครับ เช่นอาจจะต่างสีต่างสายพันธุ์ไปเลยก็ได้ เพราะยิ่งจะทำให้เราเปรียบเทียบ ว่าเขาไม่เหมือนตัวนั้นเขาอาจจะดูแย่กว่าเดิมก็ได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่สูญเสียเพื่อนที่รักให้ผ่านพ้นจากเรื่องเศร้าๆเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ